สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพ กับดิฉันชุติรสสมบุญค่ะ แม่ทัพภาคที่สี่นะคะได้เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพสดุดีทหารกล้าจากเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาและส่งศพกลับภูมิลำเนาจังหวัดเชียงใหม่ พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพอาสาสมัครทหารพรานวันชัยมุทาสุขไพศาลอายุ ยี่สิบแปด ปีเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่กองร้อยทหารพรานที่ สามศูนย์ศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบ ณ วัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนเส้นทางดูแลความปลอดภัยในพื้นที่บ้านอูแบหมู่ที่หนึ่งตำบลบาเจาะอำเภอปะนังสตาจังหวัดยะลาแรงระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่ทหารพรานเสียชีวิตหนึ่งนายและได้รับบาดเจ็บสองนายเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ในการนี้แม่ทัพภาคที่สี่ได้วางหรีดเคารพศพในนามของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ตามลำดับ พร้อมมอบเหรียญบางระจันและใบประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติแก่วีรชนผู้กล้าที่เสียสละเพื่อความสงบของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และเงินช่วยเหลือตามสิทธิ์ที่ได้รับท่ามกลางบรรยากาศความเสียใจของญาติพี่น้องและเพื่อนๆที่มาร่วมงานโดยหลังเสร็จพิธีได้มีการเคลื่อนย้ายศพและกระทำพิธีส่งศพที่สนามบินบ่อทองอย่างสมเกียรติเพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองมะจับบ้านหนองมะจับตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โดยกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพอาสาสมัครทหารพรานวันชัยมุทาสุขไพศาลวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้และพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเวลา สิบสามนาฬิกา ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์นะคะได้เป็นประธานในกิจกรรมประชาสัมพันธ์การสมัครงานโครงการจัดหางานเพื่อทหารกองประจำการโดยมีชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สัญจรของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดที่มาให้คำแนะนำในการสมัครงานของบริษัทค่ะ พลตรีอาจินปัทมจิตผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เป็นประธานในกิจกรรมประชาสัมพันธ์การสมัครงานโครงการจัดหางานเพื่อทหารกองประจำการซึ่งมีชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สัญจรของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดที่มาจากกิจกรรมซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกและบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดในการให้ข้อแนะนำแล้วก็สำรวจความต้องการของทหารกองประจำการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดจนติดตามการใช้งานของ ดับเบิลยู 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 ดอท จ็อบฟอร์ไทยอาร์มี่ ดอท คอม ของกำลังพลในหน่วย เพื่อเตรียมพร้อมหลังปลดประจำการทางนี้กองทัพบกค่ะได้จัดทำบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือร่วมกับบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดในเรื่องของการจัดหางานให้กับทหารกองประจำการที่จะปลดประจำการเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะความสามารถทหารกองประจำการให้มีความพร้อมในการประกอบอาชีพหลังจากปลดประจำการคัดเลือกบุคลากรที่มีความพร้อมความเชี่ยวชาญและความเหมาะสมเข้าร่วมงานเพื่อที่จะตอบโจทย์ทางธุรกิจค้นหาแนวทางในการสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงให้กับทหารกองประจำการและครอบครัวรวมถึงเป็นความร่วมมือกันในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนค่ะ ทหารไทยได้นำซอฟต์พาวเวอร์ไทยด้านอาหารและการเกษตรนะคะไปแลกเปลี่ยนกับทหารสหรัฐในการฝึกหนุมานการเดียน สองพันยี่สิบสาม ค่ะ กองทัพบกสหรัฐโดยกองพันกิจการพลเรือนที่ สี่เก้าสอง จำนวน หก นายนำโดยแคปตันจอห์น แม็กเอริกอตและคณะเดินทางมาศึกษาดูงานด้านกิจการพลเรือนและความมั่นคงด้านอาหารรวมถึงการช่วยเหลือประชาชนที่โครงการฐานพันดีศูนย์การฐานปืนใหญ่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีโดยมีชุดประชาสัมพันธ์ของกองทัพบกและฝ่ายกิจการพลเรือนของรสามสิบเอ็ดรอร่วมกิจกรรมโดยได้สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมเยี่ยมชมโครงการฐานพันดีชมการสาธิตการเพาะปลูกผักสลัดการเพาะเมล็ดพันธุ์พระราชทานในโครงการฐานพันดีเก็บไข่ไก่จากไก่พระราชทานเยี่ยมชมโครงการกระบือบำบัดให้แก่เด็กพิเศษออทิซึมและทดลองประกอบอาหารอาร์มี่เชฟ โดยกองทัพบกสหรัฐค่ะได้กล่าวขอบคุณและชื่นชมในกิจกรรมต่างๆที่ทหารไทยบริการแก่ประชาชนคนไทยรับรู้ถึงความเคารพและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของทหารไทยด้วยการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการตามแนวพระราชดำริเพื่อนำมาส่งต่อไปถึงประชาชนต่อไปซึ่งกิจกรรมต่างๆที่ได้ศึกษาดูงานในครั้งนี้ค่ะเป็นการสะท้อนบทบาทของทหารไทยทั้งในด้านความมั่นคงด้านอาหารและก็ความพร้อมของกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติอีกด้วย ส่วนทางด้านการฝึกทางยุทธวิธีนะคะได้มีการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในห้วงการฝึก Field Training Exercise ระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐของยานเกราะล้อยางสไตรเกอร์โดยใช้สไตรเกอร์เป็นเกราะกำบังเพื่อลำเลียงทหารราบส่งลงใกล้ที่หมายมากที่สุดแล้วก็เป็นฐานยิงสนับสนุนคุ้มกันให้ทหารราบสามารถดำเนินกลยุทธ์เข้าตีที่หมายเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการทำการรบให้กับกำลังพลแล้วก็เตรียมความพร้อมในการฝึก Combined Arms Live Fire Exercise ต่อไปนั่นเองค่ะ กองทัพภาคที่สามนะคะโดยกองกำลังนเรศวรมอบจักรยานในโครงการ Army Bike ค่ะจักรยานสานฝันกองทัพบกสู่นักเรียนในพื้นที่ตามแนวชายแดน พลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่สามตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพลบริเวณพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดตากของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่สามสิบห้าพร้อมทั้งมอบจักรยานจำนวนสิบแปดคันและมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวนสามสิบคนจากโรงเรียนบ้านพะเดะอำเภอแม่สอดและก็โรงเรียนบ้านวังผาอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากท่านี้เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการให้สนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลโดยการนำจักรยานเก่ามาซ่อมปรับปรุงให้มีสภาพที่ดีมอบให้กับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องการจักรยานมาใช้เดินทางไปโรงเรียนและสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนอีกด้วย ส่วนในช่วงเช้านี้ชุดปฏิบัติการบินฐานบกกองกำลังผาเมืองได้จัดเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบฮอทหนึ่งสี่ห้าจำนวนหนึ่งเครื่องสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติรับผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศเพศชายอายุหกสิบหกปีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันจากโรงพยาบาลฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลต่อทันทีที่โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ใช้เวลาบินประมาณสามสิบห้านาทีซึ่งถ้าลำเลียงทางรถยนต์นะคะจะต้องใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงโดยการรับผู้ป่วยฉุกเฉินในครั้งนี้ผู้ป่วยถึงมือทีมแพทย์ได้อย่างปลอดภัย กองกำลังสุรนารีค่ะได้จัดหมอเดินเท้าดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ชายแดนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ กองกำลังสุรนารีโดยกองพันฐานราบที่สิบสองหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งจัดชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้าโดยร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านลงพื้นที่ให้บริการตรวจสุขภาพพร้อมกับแจกจ่ายยาสามัญประจำบ้านและเวชภัณฑ์เพื่อช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยขั้นต้นตลอดจนเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้สูงอายุตามแนวชายแดนในพื้นที่บ้านหนองว่าตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งพบปะเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุแจกยาเวชภัณฑ์และหน้ากากอนามัยและยังให้ความรู้ในการใช้ยาเวชภัณฑ์ที่ถูกต้องการดูแลตนเองและสังเกตตนเองถึงความผิดปกติด้านสุขภาพรู้จักสังเกตอาการแทรกซ้อนของโรคต่างๆเช่นโรคเบาหวานความดันไขมันและโรคที่มาพร้อมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้านประชาชนในพื้นที่นะคะก็รู้สึกดีใจและประทับใจที่ทางหน่วยกองพันฐานราบที่สิบสองได้จัดชุดแพทย์เข้ามาดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะผู้สูงอายุพร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณที่หน่วยทหารเล็งเห็นความสำคัญของประชาชนในพื้นที่ทั้งผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงทำให้รู้สึกอุ่นใจและซาบซึ้งใจที่ทหารไม่เคยทอดทิ้งประชาชน ขณะที่กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ดกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอดอนตาลผู้นำหมู่บ้านและอสมประจำหมู่บ้านลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือนางมณีวรรณใจทัศน์อายุสี่สิบปีบ้านเลขที่สองร้อย ห้าสิบสี่ทับห้า หมู่ที่ ห้า บ้านโคกพัฒนา ตำบลนาสะเมง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เพื่อช่วยเหลือในด้านแรงงานก่อสร้างที่พักอาศัย ให้แก่ประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงาน และได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบำรุงขวัญ ซึ่งเป็นประชาชนผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเพื่อให้ประชาชนนะคะมีที่อยู่อาศัยที่ถาวร สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ในการปฏิบัติงานของหน่วยในทุกมิติ สร้างสังคมแห่งการให้และแบ่งปันด้วยรอยยิ้มให้กับเจ้าของบ้านตลอดไป กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้จัดกำลังพลในการช่วยเหลือด้านแรงงานลงแขกดำนาช่วยเหลือชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติช่วงขาดแคลนแรงงานร่วมกับชาวนาในพื้นที่ลงแขกดำนาช่วยเหลือในแปลงนาข้าวนาปีของนางลำใหญ่กิกทองอายุ ห้าสิบห้า ปีจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นครอบครัวชาวนาที่ขาดแคลนแรงงานในการปักดำนาเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของชาวนาที่มีฐานะยากจนและเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวนาอีกทั้งยังเป็นการช่วยฟื้นฟูสืบสานรักษาต่อยอดประเพณีการลงแขกดำนาซึ่งเป็นประเพณีโบราณซึ่งเป็นวิถีชีวิตนะคะที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันและที่สำคัญค่ะให้ประชาชนในพื้นที่ได้รู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกันสมัครสมานสามัคคีในชุมชนสอดคล้องกับนโยบายของกองทัพบกนอกจากนั้นยังได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านอย่างใกล้ชิดถามไถ่สารทุกข์สุขดิบบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการสร้างรอยยิ้มและความสุขให้แก่ชาวบ้านและชาวนาได้เป็นอย่างดี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาและเพื่ออนุรักษ์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีงามให้อยู่กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป พันเอกภาคภูมิจันทรักษ์ผู้บังคับกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีพร้อมด้วยคุณจุฑาพรจันทรักษ์ประธานสมาคมแม่บ้านกองทัพบกสาขากรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ เพื่อจัดหางบประมาณในการสนับสนุนสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาที่ชำรุดทรุดโทรมอีกทั้งเป็นการส่งเสริมขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีงามให้อยู่คู่กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สืบไปโดยมีผู้นำส่วนต่างๆส่วนราชการในพื้นที่กำลังพลของหน่วยพี่น้องประชาชนชาวไทยพุทธในพื้นที่และพื้นที่ข้างเคียงเข้าร่วมในพิธีทั้งนี้การทอดผ้าป่าสามัคคีดังกล่าวนะคะทางหน่วยได้จัดกำลังพลในส่วนของหมวดทหารพรานหญิงมาให้การสนับสนุนเครื่องดื่มแบบเย็นชาชักน้ำกระเจี๊ยบเพื่อบริการให้กับผู้ที่มาร่วมในกิจกรรมณ วัดจุฬามณีตำบลแป้นอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีอีกด้วย ส่วนที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลากองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบ นำกำลังพลเข้าบริจาคโลหิตหลังได้รับการประสานจากอดีตผู้นำชุมชนด้วยนางสาวยัสมีกะลูแปอายุ ยี่สิบสอง ปีอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง บ้านปูลากาซิงหมู่ที่ สี่ ตำบลกอลำอำเภอยะรังได้เข้ารับการผ่าตัดด่วนเนื่องจากป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้มีความต้องการใช้โลหิตเป็นการเร่งด่วนจึงประสานขอรับบริจาคโลหิตจากกำลังพลของหน่วยทางหน่วยค่ะจึงได้สำรวจกำลังพลที่มีหมู่โลหิตตามที่ร้องขอและก็มีความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจเข้าบริจาคโลหิตโดยด่วนโอกาสนี้ทางหน่วยได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้ป่วยและญาติซึ่งทางญาติก็ได้ขอบคุณนะคะแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจที่หน่วยมีต่อครอบครัว กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามเปิดค่ายประตูผาจังหวัดลำปางค่ะอบรมส่งเสริมความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักศึกษาและพลทหารสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในการอยู่สังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามเปิดค่ายทหารคือค่ายประตูผาซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางให้เป็นสถานที่ฝึกอบรมของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เมาะในโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์การเรียนรู้กฎหมายและปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและทักษะชีวิตเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมได้สนับสนุนวิทยากรในการอบรมนะคะเพื่อที่จะให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยมีความรักชาติศาสนาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์มีความรู้ความเข้าใจการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ฝึกฝนระเบียบวินัยรวมไปถึงด้านคุณธรรมจริยธรรมอันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขและเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสาม มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของกำลังพลนะคะที่สามารถสอบเข้าวิทยาลัยกองทัพบกและโรงเรียนช่างฝีมือทหารเพื่อเป็นการดูแลครอบครัวกำลังพลค่ะ พันเอกประดิษฐ์พรหมเรียนผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์มอบทุนการศึกษาให้กับนายภูรินทร์ศรีพัวและนางสาวชนกสุดามหาชานนท์ซึ่งเป็นบุตรของกำลังพลของหน่วยศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ที่สอบเข้าศึกษาต่อได้ในวิทยาลัยกองทัพบกและโรงเรียนช่างฝีมือทหารโดยทุนการศึกษาที่ได้มาเป็นทุนการศึกษาของกองทัพบกและกองทัพภาคที่สองที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสวัสดิการของกำลังพลชั้นผู้น้อยเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ครอบครัวส่งเสริมและกระตุ้นให้บุตรของกำลังพลตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนมีความภาคภูมิใจในผลการเรียนเพื่อเป็นอนาคตที่สำคัญของครอบครัวสังคมและประเทศชาติต่อไป ส่วนวันนี้เรามีสกู๊ปดีๆนะคะไปติดตามน้องๆเยาวชนนักศึกษาวิชาทหารค่ะที่ได้ไปท่องเที่ยวในโครงการฐานพันดีของกองพลฐานม้าที่สามค่ายเปรมติณสูลานนท์จังหวัดขอนแก่นร่วมกับพี่ๆจากกองพันจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะ
ก็อยู่กับผมนะครับครูโอ๊ตนะครับจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับซึ่งหน่วยของผมนะครับก็เป็นหน่วยเกี่ยวเกี่ยวกับงานด้านประชาสัมพันธ์วันนี้ก็อยู่กับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารมาจากที่ไหนกันครับ
มาจากโรงเรียนศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารกรุงเทพครับ
ครับผมมากันสองคนเนาะ
ครับ ครับผม
ฮะหรือห้าคนทีมงานเรามากี่คน
ห้าคนครับผม
ห้าคนเนาะอ่าวันนี้เราก็อยู่นะครับกันที่กองพลทหารม้าที่สามนะครับค่ายเปรมติลสุรานนท์นะครับวันนี้อยู่กับโครงการทหารพันดีจะพาน้องๆไปเยี่ยมชมโครงการทหารพันดีครับไปเยี่ยมชม
สำหรับการเที่ยวชมโครงการทหารพันดีในหน่วยของกองพลทหารม้าที่สามจังหวัดขอนแก่นนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบกที่พาน้องๆนักศึกษาวิชาทหารรวมถึงกำลังพลสายอินฟลูเอนเซอร์ของกองทัพบกมาท่องเที่ยวดินแดนทหารซึ่งจะทำให้น้องๆได้รู้ว่าในยามปกติที่ไม่มีการสู้รบทหารนั้นทำอะไรกันบ้างครับ และพื้นที่ในเขตทหารไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครหลายๆคนคิดหลายๆพื้นที่เปิดให้ประชาชนได้เข้าไปสัมผัสเยี่ยมชมซึ่งโครงการทหารพันดีแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เรียนรู้การทำการเกษตรให้กับน้องๆเยาวชนและประชาชนได้เป็นอย่างดีครับ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับตนเองและชุมชนได้อีกด้วย เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สามถึงโครงการดีๆกันครับ
โครงการทหารพันธุ์ดีนะครับเป็นโครงการที่เกิดขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับที่ต้องการจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพลและครอบครัวรวมถึงน้องๆพลทหารที่เข้ามา ที่เข้ามารับราชการทหารเมื่อปลดประจำการไปแล้วก็จะได้มีความรู้ จากศูนย์เรียนรู้เหล่านี้ออกไปในการดำรงชีวิตได้และอีกประการหนึ่งก็คือต้องการที่จะให้ตรงนี้เป็นศูนย์ผลิต ทั้งปลาทั้งพืชเพื่อให้แจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วๆไปนะครับซึ่งที่ค่ายเปรมแห่งนี้ที่กองพลทหารม้าที่สามจะมีอยู่ศูนย์มีอยู่สี่ศูนย์ผลิตนะครับที่น้องๆไปมาคือศูนย์ผลิตพันธุ์ไก่ชีพระราชทานนะครับพื้นที่อีสานเหนือนะครับ แล้วก็ศูนย์นี้ก็เป็นศูนย์ผลิตปลาเพาะพันธุ์ปลานิลจิรดานะครับ ศูนย์ที่สามก็คือเป็นศูนย์ เพาะกิ่งพันธุ์นะครับตรงนั้นที่ที่เราผ่านมาที่เป็นแปลงอยู่นะที่มีโรงอาคารอยู่นะครับก็มีกิ่งพันธุ์เสร็จสุดท้ายก็อีกศูนย์หนึ่งที่เป็นศูนย์ผลิตที่เราเห็นทางด้านด้านซ้ายมือที่เขาไปศูนย์ไก่เมื่อกี้ก็คือเป็นศูนย์ที่เพาะเมล็ดพันธุ์ผักนะครับซึ่งจะเอาเมื่อเพาะเมล็ดพันธุ์ไปได้ก็จะเอาเข้า พื้นที่เก็บนะครับอันนี้ก็คือเป็นศูนย์ผลิตอยู่ที่โครงการทหารพันธุ์ดีนะครับก็โดยสรุปก็จะมีด้วยกันสี่ศูนย์ผลิตนะครับ
ก็อยากจะสอบถามว่าประชาชนในละแวกนี้สามารถรับอะไรได้บ้างครับ
รับประโยชน์อะไรจากโครงการทหารพันธุ์ดี
รับประโยชน์จากนี้ก็คือหนึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ประชาชนก็สามารถที่เข้ามาเรียนเรียนรู้เข้ามาเรียนรู้จากตรงนี้รวมทั้งก็สามารถที่จะรับ พันธุ์ต่างๆสามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้รวมทั้งพันธุ์ปลาไก่และก็เมล็ดพันธุ์พืชผักนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณครับ
ท่านผบ.ครับสวัสดีครับ
เป็นไงมั่งวันนี้กับโครงการทหารพันธุ์ดีทั้งสองที่เราไปไม่ว่าจะเป็นการเพาะพันธุ์ปลาแล้วก็ไก่ไก่เลยนะ
ไก่ชีค่ะ
ไก่ชีเราได้อะไรบ้างวันนี้
ก็ได้ความรู้ในหลาย ๆ อย่างว่าไก่อะค่ะแม่พันธุ์จะผสมพันธุ์ได้ ชั้นยังไงบ้างแล้วก็มีการฟักไข่ด้วยตู้ด้วยค่ะ
อ่าสี่ต่อหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
แม่พันธุ์นี่สี่แต่ตัวผู้
ผู้หนึ่ง
เอออันนี้หลักการอิสลามเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงปลาปลาเป็นไงปลา
ปลาก็ไข่เยอะมากค่ะพี่เขาจับให้ดู
เหรอปลาปลาหนึ่งปลาสองปลาสามมีหมด
ใช่ มีหมดค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้เราฝากสามคำให้กับโครงการทหารพันธุ์ดี
เพื่อนช่วยเพื่อน
เฮ้
แผ่กิ่งก้านสาขาด้วยศาสตร์พระราชาสืบสานรักษาและต่อยอด โดยการน้อมนำพระราชดำรัสในพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์มาเป็นหลักชัยในการพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงตามรอยพระยุคลบาทและกระทำจิตอาสาตามพระราชปณิธานของพระองค์โดยยึดถือประโยชน์สุขส่วนรวมไว้เป็นที่ตั้งอย่างเช่นภาพความทรงจำดีๆในกิจกรรมเราทำความดีถวายในหลวง ท่านผู้มีเกียรติครับ สถาบันหลักของชาติไทยจะดำรงและตั้งมั่นอยู่ได้ด้วยอำนาจอันบริสุทธิ์ของเยาวชนผู้เป็นดั่งต้นกล้าแห่งความภักดีเป็นศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของชาติเป็นนักปราชญ์ในการพัฒนาประเทศ ถึงเวลาแล้วที่เยาวชนจะร่วมกันน้อมนำพระบรมราโชบายหลักคำสอนในศาสนาต่างๆมาเป็นหลักในการขับเคลื่อนประเทศชาติ และในวันที่ชาติไทยของเรานั้นรุ่งเรืองด้วยความเป็นเอกภาพเดียวกันเราจะร่วมกันประกาศอย่างภาคภูมิใจว่า เยาวชนไทยรักสถาบันขอบคุณและสวัสดีครับ
วันนี้ในอดีต สิบเจ็ด กรกฎาคมมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง กษัตริย์พระองค์สุดท้ายของรัสเซีย ถูกปลงพระชนพร้อมพระราชวงศ์อีกหลายพระองค์ที่ไซบีเรีย โดยทหารคณะปฏิวัติของกลุ่มมาร์กซิสต์หัวรุนแรงบอลเชวิก วันนี้ในอดีต สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาเรื่องอาวุธปืน ณ ศูนย์ฝึกมฤคทายวัน ค่ายนเรศวร ตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในการนี้พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการของกลุ่มชาวไร่ อำเภอชะอำด้วย วันนี้ในอดีต สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่สี่ และพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่ห้า องค์ปฐมเหตุแห่งการพระราชทานกำเนิดโรงเรียนเทพศิรินทร์ ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะ หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้ว ดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ